สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับนะคะสู่คลิปดวงนะคะ สิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณ แล้วก็ดวงความรักของชาวราศีมังกรลัคนามังกรนะคะ มังกรลัคนามังกรคือผู้ที่เกิดในวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคมถึง สิบเก้า มกราคม นี่เป็นการอ่านดวงในเดือนพฤศจิกายนของคุณแล้วนะคะ ใครก็ตามค่ะที่มีลัคนานะคะ ดาวจันทร์ ดาวอาทิตย์ ดาวศุกร์สถิตในราศีดังกล่าว สามารถดูควบคู่กันไปได้เลยค่ะ ช่องนี้จะเป็นการดูแบบโหราศาสตร์ตะวันตก เพราะฉะนั้นการนับวันที่ก็อาจจะไม่ตรงกับโหราศาสตร์ไทย แต่ถ้าตัวคุณเองมีความรู้สึกว่าคุณเป็นชาวราศีมังกรลัคนามังกรที่อยู่ในโหราศาสตร์ไทย มาดูช่องนี้แล้วก็ใช้เช่นกันยินดีต้อนรับนะคะ เดี๋ยวเราจะไปเริ่มกันกับสิ่งที่เกิดขึ้นกับคุณกันก่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวไปดูดวงความรักกันนะคะ เดี๋ยวเราไปเปิดวาร์ปกันเลยนะคะ มาค่ะ เปิดวาร์ปกันมาแล้วเรียบร้อยสำหรับชาวราศีมังกรลัคนามังกรสิ่งที่คุณมีเกณฑ์ที่จะต้องเจอนะคะ เออในช่วงเรื่องการงานพี่ไม่ค่อยเป็นห่วงเท่าไหร่ สิ่งที่พี่เป็นห่วงคือสุขภาพของคนในบ้านโดยเฉพาะผู้ใหญ่ ทั้งเพศหญิงและเพศชายของคุณนะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเตรียมการไว้หน่อยก็ดี เตรียมการไว้หน่อยก็ดี อาจจะมีช่วงจังหวะที่เข้าเข้าออกออกโรงพยาบาลนะคะ เพราะฉะนั้นเรื่องของค่าใช้จ่ายด้วยอะไรด้วยก็จะต้องเตรียมไว้ด้วยเช่นกันนะคะ อะไรที่เราโปรเทคไว้ได้ป้องกันไว้ได้ก็จะดี โดยเฉพาะมันเป็นมันจะไม่ใช่ลักษณะคนที่ปุบปับกระทันหันน่ะ แต่ว่าราศีมังกรจะค่อนข้างรู้อยู่แล้วในระดับหนึ่งนะคะว่าเออป่วยมานานแล้ว อยู่ตรงนี้นานแล้วอะไรเงี้ย อาจจะเรียกว่าอยู่ในช่วงที่อาจจะต้องกลับไป check up ไปที่โรงพยาบาลไปตรวจอะไรเพิ่มเติมอีกครั้งหนึ่งเงี้ยได้นะคะ สอง อย่างที่บอกเรื่องการงานพี่ไม่ได้เป็นห่วงเพราะขึ้นควีนไม้กับ The Magician เนี่ยชัดเจนว่าตัวคุณเองจะค่อนข้างติดต่อประสานงานได้เป็นอย่างดีแต่อย่าหวังพึ่งคนอื่นนะ ตนแลเป็นที่พึ่งแห่งตนเลยค่ะ จงเชื่อตัวเองนะ จงเชื่อตัวเองอย่าเชื่อใคร เพราะในจุดนี้เนี่ยถามว่าได้รับความร่วมมือช่วยเหลือจากคนใกล้ตัวไหม จากเพื่อนร่วมงานหรือเปล่า อาได้ แต่มันเป็นการได้ในแบบที่ได้ได้ที่ไม่สุดเหมือนที่ที่เราทำเอง เพราะฉะนั้นพยุงตัวเองไว้จะดีกว่า ค่อนข้างมีเฮสำหรับใครหลายคนที่แอบชอบคนใกล้ตัว แอบชอบเพื่อน แอบชอบรุ่นพี่ มีเกณฑ์ที่ความสัมพันธ์นี้จะประสบความสำเร็จได้ แล้วคุณก็เรียกว่าต่อให้มันเป็นลักษณะของความสัมพันธ์ที่มันอาจจะยังไม่ได้คุยกันจริงจัง คบกันจริงจังอะ แต่ว่ามันจะเป็นคนที่เหมือนใจใจสองใจตรงกันอะ แล้วก็คุยได้สื่อสารได้มีเวลา ร่วมกันได้ จากไพ่ที่ขึ้นมา มีเกณฑ์ที่ชีพจรจะค่อนข้างลงเท้าจริงๆนะ เพราะฉะนั้นเตรียมในเรื่องของค่าใช้จ่ายไว้ด้วย เกณฑ์การเดินทางต่างจังหวัด เกณฑ์การเดินทางไกล เกณฑ์การเดินทางเข้าออกโรงพยาบาล นะ ในอนาคตไพ่ขึ้นมาบอกเลย คุณต้องเข้มแข็งให้มากขึ้น สำหรับชาวราศีมังกร นะคะ คุณต้องเข้มแข็งมากขึ้น คุณต้องมีสติกับตัวเองอยู่ให้เยอะๆ ณ เวลานี้ถ้าตัวเรามีความรู้สึกว่าเรายังอยู่ในจุดที่ พักผ่อนได้รีบหาเวลาพักผ่อน เมื่อถึงจุดจุดหนึ่งคุณต้องนำพลังความรู้สึกกำลังใจที่คุณมีมาใช้ หน้าไพ่ขึ้นมาประมาณนี้ ไม่รู้เป็นของใครเลย อาจจะเป็นของใครสักคนหนึ่งแล้วก็เป็นสิ่งที่ไพ่อยากจะสื่อสารไปถึง นะคะ เอาใจช่วย ประมาณนี้ล่ะค่ะ ในบางท่านอีกนิดนึง ในบางท่านมีเกณฑ์ที่ อาจจะต้องขายอสังหาหรือสังหาริมทรัพย์บ้านและรถออกไป แต่ว่าถามว่าการเงินถ้ามันมีประเด็นปัญหาอยู่มันก็จะรอดพ้นไปได้มันมันจะแก้ไขได้นะคะ มันจะแก้ไขได้แต่เราเพียงอาจจะต้องจำเป็นที่ต้องสละไป แฮงแมนไม่ใช่ไพ่ของการที่ขายได้กำไรอาจจะอยู่ในโหมดขายขาดทุนแต่ว่า ก็จะช่วยให้คุณผ่านพ้นวิกฤตไปได้แหละ นะ ประมาณนี้ค่ะชาวราศีมังกรลัคนามังกร เดี๋ยวเราไปต่อกันกับดวงความรักของคนโสดกันนะคะ ไพ่ให้ความรักคนโสดค่ะ ราศีมังกรลัคนามังกรคุณผ่านอะไรมาคุณเจออะไรมาคะ The Tower The Tower มาจากสำรับนู้นแล้วตามมาสำรับนี้อีกเหรอ เหตุการณ์ปุบปับกระทันหัน ค่าใช้จ่ายบางท่านมีเกณฑ์แบบ เงินรั่วเป็นน้ำเลยค่ะ ทำงานหยุดไม่ได้เลยนะคะ ทำงานหยุดไม่ได้เลย แต่บางเคสเป็นเกณฑ์ที่เหมือนประมาณว่า ได้รายได้จากความเสียหายก็ได้นะ มีเกณฑ์ มีงาน มีงานแก้ มีคอส มีนู่น มีนี่ มีนั่นเข้ามาราศีมังกร บางท่านเป็นเคสอย่างนั้น แต่มันก็เอฟเฟกต์ไหมล่ะ มันทำให้คุณไม่ได้พักผ่อน มันทำให้คุณไม่ได้พักผ่อน อันนี้คือดีกว่า แต่เคสนึงมันคือแบบเงิน เงินหาเท่าไหร่มันก็ไปหมดอะ เออ feel อย่างนั้นได้ ไปดูซิ จะมีใครเข้ามาไหมคะ มังกรคนโสด หนึ่งดาบ เหมือนบางท่านมีการลงทุนกับความเสียหายด้วยนะ เช่นยังไงพี่ เออ ลงทุนในสินทรัพย์ ลงทุนในเหรียญ อะไรที่เรามีความรู้สึกว่ามันไม่มีโอกาสอะไรเงี้ย แล้วก็คาดหวังว่า Wheel of Fortune น่ะ มันจะเกิดปาฏิหาริย์อะไรเงี้ย ได้ด้วย แล้วก็มีไพ่ห้าเหรียญ แล้วก็หนึ่งไม้ หน้าไพ่ขึ้นมาบอกมีเกณฑ์ที่จะเจอนะ แต่ว่าไม่จริงใจอ่ะ คุณผ่านไปก่อนได้เลย ไปโฟกัสที่งานที่เงินได้เลย มันจะเป็นจังหวะที่ถ้าเขาเข้ามาคุยกับคุณนะ ก็จะเอาข้ออ้างมาอ้าง เอาคนใกล้ตัว เอาคุณพ่อคุณแม่ เอาอะไรต่างๆนานามาพูดกับคุณเพื่อให้คุณแบบช่วยเหลือนะคะ แต่จริงๆมันไม่ใช่ความจริงอ่ะ อืม ไพ่ขึ้นมาบอกนะคะ จากไพ่ขโมยที่อยู่ตรงนั้นนะนะ ไพ่บอกหาคนใหม่ได้เลย รอใหม่เลย <laughs> ช่วงนี้อย่าพึ่งอย่าพึ่งนะคะ คนเก่าอยากกลับมาหาคุณไหมอ่ะ Justice ค่ะ Death King เหรียญ เก้าถ้วย พี่ว่าเขาไม่โสดแล้วนะ คนนี้จบแล้วจบเลยนะ อืม จบแล้วจบเลยนะคะ สำหรับคนเก่าของคุณ และอีกอย่างหนึ่งเขาอาจจะเป็นคนที่แบบแบบ มีความ popular ใครที่ยอมอยู่ใต้สถานะนั้นได้ก็อยู่ แต่มันก็ไม่ใช่คุณไง ถ้ากลับมาจริงๆจะเป็นยังไง Hangman กลับมาก็ไม่ success กลับมาก็ถูกแขวนค้างเติ่ง ถ้าเราไม่อยากขึ้นคานเราอย่าไปกับคนนี้นะคะ อย่ารอคนนี้นะคะ อืม อย่ารอคนนี้อ่ะ เขามีคนของเขาไปแล้ว ถ้าอยากเริ่มต้นความรักความสัมพันธ์ ไม่อยากโสด อยู่อย่างนี้ออกมานะคะ คุณมีโอกาสได้มีคู่นะ เพียงแต่ไม่ใช่คนนี้เท่านั้นเอง เนื้อคู่คุณรออยู่นะ เออ ทำยังไงถึงจะได้เจอรักครั้งใหม่อะคะ ที่แบบ ไม่เอาน้องมิตรด้วยอะไรเงี้ย ไม่เอาคนเก่าเราก็ไม่เอาน้องมิตร มีไพ่แปดถ้วย แปดถ้วยแปดไม้นะคะ แปดถ้วย แปดไม้ สองเหรียญค่ะ ไนท์ถือไม้เท้า เหมือนไพ่ขึ้นมาบอกว่าคุณเปลี่ยนพลังงานมั่ง ถ้าปัจจุบันชีวิตคุณอยู่แค่บ้านที่ทำงาน โรงอาหาร หรือบ้านที่ทำงาน แคนทีน ที่กินข้าวอะไรอย่างเงี้ย คุณต้องเปลี่ยนไลฟ์สไตล์บ้าง แล้วก็เปิดใจบ้าง จะมีโอกาสที่คุณจะได้เจอคนใหม่ๆ พลังงานใหม่ๆเข้ามา เข้าร่วมกิจกรรมกลางแจ้งบ้างก็ได้นะคะ งานวิ่งอะไรเงี้ย ปัจจุบันเริ่มกลับมาใช้ชีวิตกันแล้วเนาะ งานวิ่ง งานปั่นจักรยาน งานอะไรเงี้ย เดี๋ยวจะมีงานกาชาดเข้ามาอีก เห็นปะ ไปเลย ไปใช้ชีวิตให้มันโดนแสงแดดบ้าง อย่าอยู่แต่ในแบบ circle เดียวตลอดเวลา แล้วมันจะเหมือนมีพลังงานใหม่ๆ มีการเปลี่ยนแปลง แล้วก็เพียงพอที่จะสามารถดึงคนอื่นๆเข้ามาในชีวิตคุณได้ด้วยนะคะ แนะนำว่าให้ลองเดินทาง ไพ่ขึ้นบอกเดินทางดิ ลองเดินทาง ลองเปลี่ยน life activity ดูเดี๋ยวจะมีคนใหม่ๆเข้ามานะคะ โอเค จบไปแล้ว สำหรับดวงความรักของคนโสด ราศีมังกร ลัคนามังกรนะคะ เดี๋ยวเราไปต่อกันกับคนที่มีคู่กัน นะคะ ไป สถานการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ ในคลิปสามารถเชื่อมโยงจาก อี พี ที่แล้วก็ได้ หรือว่าเป็นพลังงานใหม่ๆ สถานการณ์ใหม่ๆ ขึ้นตรงกับผู้ที่ผ่านเข้ามารับชมคลิปนี้ แล้วก็เป็นผู้ที่ไพ่อยากจะสื่อสารไปถึงนะคะ ไพ่ให้ราศีมังกรลัคนามังกรหน่อยค่ะ รูปแบบความรักความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาเป็นไง แปดไม้ สภาวะการสื่อสาร สภาวะการพูดคุย บางท่านเจอกันทางแชท เจอกันทางออนไลน์ได้ด้วย มีเจ็ดไม้ การสื่อสารนั้น อาจจะไม่ค่อยส่งผลสักเท่าไหร่ เหมือนเป็นโซนแบบแชทหนักขวา อีกคนขยันคุย ขยันพิมพ์ ขยันพูด อีกฝ่ายนึงก็ขยันเงียบจังเลย บางท่านโดนบล็อกไปแล้วด้วยซ้ำนะคะ เนี่ย สี่ดาบ ต้องการความเข้าหน้า ต้องการความก้าวหน้าในความสัมพันธ์ที่ไม่ก้าวหน้า นะ เออ เก้าไม้ ยังคงรอคอยการติดต่อสื่อสารอยู่ ยังบอกว่าไหว ยังบอกว่าได้ นะคะ ยังยึดฐานที่มั่นอยู่ถึงแม้ว่าจะเมื่อยเต็มทีแล้วก็ตาม ด้วยความรักล่ะค่ะ ทนได้ขนาดนี้ สู้ได้ขนาดนี้ เพราะคิดว่าวันหนึ่งความสัมพันธ์นี้จะประสบความสำเร็จได้ วันหนึ่งทั้งเขาและเราจะรักกันได้ The Fool บางท่านเนี่ยเริ่มจากสถานการณ์ความสัมพันธ์แบบแบบไม่จริงจังอะ พูดคุยกันได้สื่อสารกันได้บางเคสเป็น one night stand บางเคสเป็น friend with benefit แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมีคนหนึ่งจริงจังไปแล้วเรียบร้อย นะคะ อยากคุย มีห้าถ้วยขึ้นมา เสียใจ เศร้า บางเคสมีเรื่องราวผิดพลาดในความสัมพันธ์ แล้วก็มีความรู้สึกว่าไม่น่าทำแบบนี้เลย ไม่น่าปล่อยให้มันเป็นแบบนี้เลยด้วย อะไรเงี้ย ควีนถือดาบ เออ ในเวลานั้นมีใครคนหนึ่งค่อนข้างเอาแต่ใจแหละ แล้วก็อยู่ในโหมดที่เรียกว่าต้องทำเดี๋ยวนี้ ต้องทำเดี๋ยวนี้ ต้องเป็นตามนี้ด้วย ด้วยความที่อาจจะเห็นว่าอีกฝ่ายหนึ่งค่อนข้างอยู่ในโหมดแบบโอเค อะไรก็ได้ อะไรเงี้ย แต่ว่าความอดทนของคนมีขีดจำกัดไง มันก็เลยทำให้ อีกฝ่ายนึงเลือกที่จะแบบ ถ้าจะอยู่แล้วมัน toxic ขนาดนี้ ถ้าจะอยู่แล้วถูก อารมณ์เสีย ถูกเหวี่ยง ถูกตำหนิ ถูกต่อว่าด้วยอะไรที่บางประโยคคนในครอบครัว ยังไม่เคยทำกับเราแบบนี้เลย ยังไม่เคยพูดกับเราแบบนี้เลย ห่างดีกว่า อะไรแบบนี้ นะคะ The World นะคะ ความสัมพันธ์นี้เนี่ยบางเคสเป็นความสัมพันธ์ของชาวต่างชาติ เป็นความสัมพันธ์ของคนที่เจอในโลกโซเชียลออนไลน์ หรือเป็นความสัมพันธ์ที่อาจจะหมายถึงการจบการห่างไปแล้วก็ได้นะ หรือเจอกัน เจอกันใน เจอกันใน ในถิ่นต่างถิ่นแดนไกลอย่างนี้ได้ มีเก้าดาบ แล้วก็มีไพ่สองดาบ ไม่รู้ว่าจะต้องจัดการกับปัญหานี้ยังไง อยากได้ความสัมพันธ์นี้ อยากไปต่อ แต่ว่าสิ่งที่ทำเนี่ย อาจจะมีคนใดคนหนึ่งรู้แล้วแหละว่า ว่าทำผิด รู้แล้วแหละว่ามันไม่น่าจะเล่นเบอร์ใหญ่ขนาดนั้น เพราะว่าก็ไม่ใช่ทุกคนที่จะสามารถอดทนได้อะไรแบบนี้นะคะ พระอิฐพระปูนไม่มีจริง มีแต่คนไม่มีใจ <laughs> ที่มีจริง รู้สึกอย่างนั้น ความรู้สึกของคุณค่ะ คุณรู้สึกไงกับเขาคะ Emperor ค่ะ ราศีเมษนะ เจ็ดเหรียญค่ะ สามเหรียญนะคะ แปดไม้ค่ะ แล้วก็ไพ่ The Sun แล้วก็ไพ่ห้าไม้ หน้าไพ่เหมือนอยากคุยเนาะ ตัวเราอยากคุยหาเหตุไปคุยรวมถึงหาตัวช่วยด้วยนะ ไม่ได้แบบจะลุยเดี่ยวอะมีความรู้สึกว่าคนเดียวเอาไม่อยู่นะ ราศีมังกร อาจจะหาทีมงานหาผู้ใหญ่หาเพื่อนช่วย เขารู้สึกไงกับคุณคะ หนึ่งไม้ค่ะ The Star ค่ะ The Fool The Moon King ดาบ The Chariot อืม มีราศีกุมกับราศีมีนเนาะ ราศีกรกฎ ไพ่แถวบนนะคะ เป็นความคิดความรู้สึกของคุณ แล้วก็ไพ่แถวล่างเป็นความคิดความรู้สึกของเขาต่อคุณนะคะ นี่เป็นการอ่านดวงความรักแบบทั่วไป อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างไม่ตรงเลย สลับกันได้นะคะ หน้าไพ่พี่อาจจะไม่ได้ apply สำหรับทุกๆคน เพราะว่ายังไม่ใช่การดูดวงส่วนตัวนั่นเองนะ อ่ะ โอเค จากที่เห็น พี่ว่าคุณดิวดิวเดี่ยวไม่ได้ คุณคิดที่จะทำต่อหน้าด้วย หาเหตุที่จะทำต่อหน้า พูดคุยสื่อสารต่อหน้า เพื่อให้ความสัมพันธ์นี้มันเป็นไปต่อได้ คุณเสียดาย สิ่งที่คุณลงทุนลงแรงในความสัมพันธ์นี้ไป คิดที่จะให้ผู้ใหญ่ช่วยเหลือ ไม่ว่าจะเป็น ทางคุณพ่อคุณแม่อะไรเงี้ย คุณพ่อคุณแม่เขานะ ซึ่ง เราอาจจะเป็นคนที่รู้จักกับทางทางด้านนู้นอยู่แล้วอะไรเงี้ย ก็อยากให้เขาช่วย ทางเพื่อนก็ดี ทางผู้ใหญ่ก็ดีนะคะ เพื่อที่จะไปช่วยเหลือ แต่ให้ระมัดระวังนิดหนึ่ง การ การเข้าไปพูดคุยกับ พ่อแม่หรือครอบครัวอีกฝ่าย อย่าลืมนะ ว่าเราคือคนนอก เขาคือคนในครอบครัว บางครั้งการไปเล่าถึงพฤติกรรมต่อให้ถูกผิดไม่ดีอย่างไร ลูกเขา คนนั้นคือลูกเขา ถูกปะ เรากำลังไปว่าลูกเขาให้พ่อแม่เขาฟัง อันเนี้ยพลาดแล้วอย่างหนึ่ง ลองคิดดีๆ สอง ในสถานการณ์ของเพื่อน ในสถานการณ์ของคนใกล้ตัว เพราะตัวคุณเองเนี่ยเข้าไปแล้วคุณมีความรู้สึกต้องไปพูดไปไกล่เกลี่ยไปคุย จากสถานการณ์ที่ ถ้าจะทะเลาะก็ต้องทะเลาะอะ มังกรรู้สึกคุณเป็นสายลุย แต่เรื่องบางเรื่องอาจจะไม่ต้องลุยขนาดนั้นก็ได้ หาวิธีคุยวิธีเจรจา วิธีไกล่เกลี่ย เพราะเรื่องบางเรื่อง ถ้า ยิ่ง ยิ่งทำให้ชัด ยิ่งทำให้ เรื่องบางเรื่องมันบานปลายได้อะ ใช้คำนี้ดีกว่า หน้าไพ่ข้างล่างนะคะ หน้าไพ่ข้างล่างราศีมังกร จากที่เห็น คนคนนี้เนี่ยค่อนข้างอยู่ในโหมดที่ ถ้าจะพูดจะคุยจะสื่อสารใดๆก็ดีในความสัมพันธ์นี้จะต้องมีการให้อภัยซึ่งกันและกันก่อน มีการเคลียร์ใจซึ่งกันและกันก่อน มีการแก้ไขยกโทษ ในเรื่องราวที่ไม่สบายอกไม่สบายใจทั้งคู่ก่อน ความสัมพันธ์นี้จึงจะสามารถไปต่อได้ คนคนนี้ไม่ได้อินกับเราเท่าที่เราอินกับเขาขนาดนั้น นะคะ แล้วก็ ถ้าเกี่ยวข้องเชื่อมโยงสถานะที่เหลืออยู่ อยู่ในเรื่องของโหมดหน้าที่การงาน คนคนนี้ก็ยังมองเราในเรื่องของหน้าที่การงานอยู่ แต่ว่าก็จะจริงใจมากขึ้นในการพูดคุยสื่อสาร อันไหนที่ว่าดี อันไหนที่ว่าโอเคก็โอเค แต่ไหนที่เขามีความรู้สึกว่า ฟีลนี้มันไม่ได้อะ ก็พักไป ฟีลนั้น เขาชอบคิดถึงคุณตอนไหนมังกร สี่ถ้วย เก้าดาบ หนึ่งดาบ แล้วก็ไพ่ The Empress จังหวะที่คุณไม่เอาอะไรเลย แล้วก็มีความมั่นอกมั่นใจในตัวเองมาก ว่าเลือกได้ มังกรที่ได้หน้าไพ่นี้ค่อนข้างเป็นคนเจ้าระเบียบ มีความจุกจิก แล้วก็คัดสรรในสิ่งที่ตัวเองอยากได้ ประณีตอย่างดี โดยที่บางครั้งอาจจะ ลืมสนอกสนใจว่า ไอสิ่งที่ตัวเอง request ไอสิ่งที่ตัวเองขอบางทีมันก็ทำไม่ได้นะ อะไรแบบเนี้ย หรือเรื่องบางเรื่องเราไม่ค่อย เราไม่ค่อยยอมผ่อนปรน เราเป็นคนที่มีความละเอียดสูงอะไรเงี้ย จังหวะนี้แหละที่คุณแบบอะไรก็ไม่เอาเงี้ย ทำให้เขาคิดแล้วทำให้เขาแบบ เซ็งอะนะ ถ้าเขาเป็นคนที่ชอบเงียบหาย ทำไมเขาชอบเงียบหาย เจ็ดไม้ แปดเหรียญนะคะ ควีนถ้วย แล้วก็คิงถือเหรียญ บางจังหวะเนี่ย ถ้าเป็นการบล็อกก็ใช่มันบล็อกกันแหละ ก็ห่างไป แต่ในบางเคสเนี่ยคือก็ไม่ได้ว่างนะคะ จากที่เห็น ยังอยู่ในโหมดของการทำงานจน ทำงานหาเงินดูแลตัวเอง จนแทบไม่มีเวลาพักผ่อนเลยด้วยซ้ำไป นะ จนแทบไม่มีเวลาพักผ่อนเลยด้วยซ้ำไป แล้วก็มีคนที่เป็นพลังงานตรงกันข้ามกับคุณนะมังกร ที่เขาค่อนข้างที่จะ support อ่อนโยน ดูแลดี อยู่ด้วยแล้วไม่ toxic อะไรเงี้ย อยู่ใกล้ๆเขา มันก็เลยเป็นอะไรที่แบบนะ ชิง ช่วงเวลาของคุณไปได้เลย ดูซิ เขาชอบ พูดถึงคุณให้คนอื่นฟังบ้างไหม คนเนี้ย พูดพูดว่าไง Magician สองถ้วย Wheel The Lovers เอาจริงๆเขารู้นะ ว่าคุณเป็นหนึ่งในเนื้อคู่เขาแน่ๆ แต่แบบ คือคนไหนอ่ะ เขาควรเลือกคนไหน เขาควรลงเอยกับคนไหนดี คนไหนคือคนที่ถ้าเขาจะอยู่ไปด้วยในระยะยาว แล้วมันจะเป็นอะไรที่มันพอเหมาะพอดีกับเขาได้ นะคะ เขาปรึกษาคุณกับหมอดูด้วยนะ อันเนี้ย ว่าแบบ เนี่ย เอาชื่อคุณไปให้เช็ค สมมุติถ้า ถ้าคุณได้บอกวันเดือนปีเกิดเขาไปแล้วก็เรียบร้อยอะไรเงี้ย นะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเป็นไปได้นะให้เวลาเกิดไปด้วยเลย เช็คได้จริงๆ ว่าคนคนนี้เนี่ยมีคนเข้ามาประมาณสมมติ สองสาม คนเนี่ย ไปปรึกษาหมอดู คุณเนี่ยใช่คู่เขาไหม น้อง A ล่ะใช่ไหม น้อง B ล่ะใช่ไหม อย่างเงี้ย จริง ไปเล่าให้หมอดูฟัง มากกว่าเล่าให้เพื่อนฟัง แพลนในใจที่เขาคิดที่จะทำกับคุณนะคะ เก้าไม้ Tower ค่ะ หนึ่งเหรียญค่ะ แล้วก็ไพ่เดทนะคะ หน้าไพ่นะ ยัง กลัวการ คอมมิตเมนต์ อยู่เลย เพราะว่าถ้ารู้สึกว่าคบหาในระยะยาว พี่ไม่รู้ว่าชาวราศีมังกรในเคสนี้ ซึ่งไม่รู้ใครนะ อาจจะเคยไปออกฤทธิ์ซ่าไว้ แล้วเขาก็ <laughs> ออกฤทธิ์นะ ออกฤทธิ์ซ่าไว้ จนมีความรู้สึกว่าถ้า คอมมิตเมนต์ ถ้าคบหาดูใจเนี่ย มันจะไปรอดจริงๆเหรอ ครั้งก่อนมันยังไม่ไหวเลยนะ ครั้งนี้มันจะได้จริงๆเหรอ นะ กลัวค่ะ กลัวการ คอมมิตเมนต์ ไปเลย กลัวพัง คุณเป็นใครในชีวิตเขาในเวลานี้อ่ะ เก้าถ้วย หกถ้วย สี่ไม้ แล้วก็ Temperance ที่จริงคุณเป็นคนที่เขาชอบนะ แต่มันเป็นการชอบที่แบบ แต่ถ้าจะให้เขาเลือกคุณน่ะ คุณอาจจะเป็นคนที่ค่อนข้างเอาแต่ใจตัวเองหนักมากก็ได้ เขาต้องตามใจคุณตลอด เขาต้องประคับประคองโอ๋คุณตลอด ดูแลคุณตลอด support คุณตลอด ไหวไหมเนาะ อะไรอย่างเงี้ย แต่ชอบไหมชอบนะ เออ ชอบนะ ไหนดูซิ ถ้าอยากได้ feel แฟนงุ้งงิ้ง จะเรียกว่าไง จะเรียกว่างุ้งงิ้งเหรอ ไม่หรอก แต่เป็น feel แฟนที่เรียกว่ามีอะไรก็ ก็ต้องตามใจ ก็ต้องเอาใจ ถ้าเขาอยากได้ feel เนี้ย เขาก็จะเลือก ในสายตาเขานะ เขามองเราเป็นแบบนี้ แต่จริงๆเราอาจจะไม่ได้เป็นก็ได้นะ แต่ในสายตาเขานะ เขาอยากให้ความสัมพันธ์นี้เป็นไปในทิศทางไหนรูปแบบไหน Justice อืม สามถ้วย Justice สามถ้วย มันเป็นไพ่แต่งงานจดทะเบียนนะ ในถ้วย สี่เหรียญ ชัดเจนค่ะ อยากเป็นเจ้าของ อยากเป็นเจ้าของ อยากอยู่ในความสัมพันธ์ในระยะยาวนะคะ อยากให้มันไม่ toxic อยากเก็บคุณไว้คนเดียว แนวโน้มความสัมพันธ์ในช่วงระยะเวลาอันใกล้ค่ะ สี่ดาบ เด็กถือดาบ สิบดาบ แล้วก็ไพ่หกไม้ ใช้เวลาหน่อย สองเดือน สามเดือนขึ้นไปค่ะ โอกาสที่ความสัมพันธ์นี้จะประสบความสำเร็จได้ จะมีโอกาสกลับมาง้อ กลับมาพูดคุยคืนดีกัน ใช้เวลาหลังจากนั้น ช่วงนี้นอนเงียบๆไปก่อน ยังเป็นไพ่ห่าง เป็นไพ่จบ เป็นไพ่แยกอยู่ แต่เดี๋ยวได้กลับมานะคะ ใช้เวลาหน่อยหลายเดือนอยู่ แต่ใครที่มีความรู้สึกโอเค ช่วงนี้หนูก็ไม่ได้มีใคร แล้วก็ฟรีๆ ก็โฟกัสงานเงินไปก่อนนะ ต้องให้เขารู้ให้ได้ว่าจริงๆ ในโมเมนต์นั้นสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับเรา สิ่งเราแสดงออกกับเขาอะ อย่าให้เขาคิดว่ามันเป็นนิสัยไง ถ้ามันเป็นนิสัยเนี่ยลำบาก แต่ถ้ามันเป็นโมเมนต์เขาก็จะเข้าใจว่าโอเค ก็แค่ไม่หาเหตุกระตุ้น ไม่ ไม่เรียกสิ่งเร้าเข้ามาเท่านั้นคุณก็โอเคแล้วอะไรเงี้ยนะคะ เขาอยากบอกอะไรกับคุณคะ ห้าดาบ คุณกับเขานี่นะ น่าจะเป็นคนที่มีอีโก้ แล้วก็เถียงกันไปเถียงกันมากวนกันไปกวนกันมา ซึ่งเนี่ยมันเป็นต้นเหตุที่จะทำให้ความรักความสัมพันธ์นี้มันแยกมันห่างกันไป ถ้าต่างคนต่างมีอีโก้อยู่ด้วยกันแล้วรู้สึกแบบกวนอะ มันจะเป็นคนที่แบบ มีความชัง <laughs> ฉันไม่อยากเห็นหน้าเธอ ฟีลประมาณนั้นไปได้เลย ต้องแก้ไขในเรื่องนี้ ซึ่งอันนี้คือไม่รู้มังกรคนไหนเลยนะ ไม่จำเป็นต้องเป็นไพ่ของทุกคนนะ แต่ใครที่มีความรู้สึกว่าเออ บางทีเราก็ เราก็ไม่เบาอะไรอย่างเงี้ย ก็ต้องเพลาๆหน่อย ถ้าอยากจะไปต่อกับเขานะคะ อ่ะ ไพ่แนะนำ ไพ่ที่พุ่งออกมาเลยแบบทันทีนะ อุบัติเหตุ โสดรักครั้งนี้อาจมาจากอุบัติเหตุ ปะ ไปวิ่งให้รถชน ก็ไม่ใช่นะ อ่ะ มีคู่อุบัติเหตุรักไม่จริงแต่ แกมีคู่แล้วอย่าลืมนะคะ งานนะคะ งานที่ทำให้มีเหตุขัดข้องไฟหายไฟเจ๊งเช็คให้ดี เพราะจะลุกลามเป็นเรื่องใหญ่สุขภาพหัวเข่าและการหกล้ม เรื่องเงินมีเหตุให้ใช้เงินปุ๊บปั๊บและต้องจ่าย นะคะ เป็นคิว เป็นคำแนะนำประมาณนี้ที่ไพ่อยากจะขึ้นมาบอก ก็เพื่อเตือนให้ระวังแหละ ถ้าชีวิตเราไม่ระวัง จริงๆการมาดูดวงเราไม่ได้ดูเพื่อที่จะให้เจอแต่สิ่งที่ดีๆ จุดประสงค์ของการดูคือดูเพื่อให้ระวังว่าเราจะเจออะไร และ พยายามที่จะป้องกันตัวเองระมัดระวังตัวเองผ่อนหนักให้เป็นเบาอย่างนี้มากกว่า จึงจะได้ประโยชน์ เพราะสิ่งดีๆมันไม่ต้องดูอยู่แล้วไง สิ่งดีๆมันคือเกิดอยู่แล้ว จะช้าจะเร็วมันก็เกิดถูกปะ แต่สิ่งที่เราต้องกลัวคือสิ่งที่เราไม่ไม่อยากต้อนรับอะ แต่เราหลีกเลี่ยงไม่ได้ เพราะฉะนั้นหาวิธีป้องกันวิธีผ่อนหนักเป็นเบาไว้ได้จะดีที่สุดนะคะ จบไปแล้วค่ะสำหรับสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณ แล้วก็ดวงความรักของคุณทั้งโสดแล้วก็คนมีคู่นะ ขอบคุณสำหรับการเข้ามารับชมค่ะ ขอบคุณสำหรับการกดติดตามแล้วก็ subscribe ไลค์ แล้วก็คอมเมนต์ อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ พี่ลงคลิปได้ดูก่อนใคร วันนี้ไปก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ